ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งชัยพลแต่ละคน นี่เก่งๆทั้งนั้นน่ะด่าคนแก่ให้ตรอมใจก็ทำได้ แช่งให้เด็กให้หมดอนาคตก็ทำลงคอ อีชั้นน่ะยังไม่ได้ยินอีกฝั่งแช่งชักหักกระดูก ลูกๆของจำเลย ทั้งที่ดูการวางตัวแล้วมองอนาคตไม่เห็นเทียบไม่ได้เลยกับลูกสาวคนโตของ พ่อแม่ผู้สูญเสีย ที่ช่วยพ่อแม่ ตัวเองนั้นตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ครอบครัวที่นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าครอบครัวที่บ้านช่องสะอาดสะอ้านไม่ใช่รก เละไปด้วยกองผ้าเต็มที่นอนรกไปหมดเหมือนบางบ้าน อีฉันยังไม่เห็นใครว่า ลูกจำเลยจะเป็นโรคซึมเศร้าเอาแต่เล่นเกมติดเกมเป็นเยาวชนก้มหน้าติดมือถือไม่ต่างกับตาที่ติดโซเชียล อีฉันยังไม่ได้ยินใครว่าฝั่งจำเลย มีแต่ฝั่งจำเลยว่าลูกฝั่งโจทก์ ลาเต้ว่าลูกที่เสียชีวิตแล้วว่าเป็นลูกชู้ ว่าคนที่ยังมีชีวิตก็โดนด่าว่า11รอดอบ้างละ สารพัดจะว่า นี่มุนีมาแช่งเด็กว่าหมดอนาคตชีวิตจะมีความทุกข์เพราะ เด็กนั้นกลัวผู้ใหญ่จะดุ เลยโกหกว่า นอนหลับแค่นี้ต้องแช่ง ชักเด็ก กันเลยเหรอ อีฉัน ไม่เข้าใจว่าทนฟังกันได้อย่างไร ไม่มีใครค้านสักคำว่าเฮ้ยนั่นเด็กนะ มุนีพูดถูกอย่างหนึ่งพ่อแม่ครอบครัวคือเบ้าหล่อหลอม ชี้ทางว่าอนาคตเด็กนั้นจะเป็นอย่างไรและเด็กที่พ่อนั่งด่าคนด้วยคำหยาบคายขณะที่อุ้มลูกอยู่ในอก เด็กจะโตมา พูดเพราะเป็นคนดีใช่ไหม ลูกที่เห็นพ่อ เอาย่าไปทิ้งวัดนี่น่ะต่อไปลูกโตมาคนเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่สินะ พ่อแม่บางคนโชคดีกว่าคนอื่นที่มั่นใจได้เลยว่าลูกจะโตมา จะไม่โกหกเพราะลูกเป็นใบ้ฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ภาพวาเลนไทน์ของกลุ่มทนายที่เคลียร์ใจกัน ได้หลังจากที่ ศึกกันมายาวนาน สร้างปัญหากับข้างข่ายพวยแตนด้วยการตัดพ้อว่าทีกับทนายด้วยกันทำไมเคลียร์กันได้ และทำไมกับลูกความทนายตั้มไม่เคลียร์ใจบ้าง ทำไม ไม่ให้โอกาสอีฉันว่าแหกตาเปิดใจอ่านแชท นี้ ของแตน คนไม่อยากเคลียร์ไม่ให้โอกาสคือใครกันแน่ทนายแสดงออกชัดเจนแจ้งไปและให้เวลา แต่คนที่ไม่อยากติดต่อ ไปหาทนายคือชัยพล เขาถือว่าถ้าทนาย อยากทำคดีให้เขา ทนาย ก็ต้องหนักแน่น บังเอิญทนาย ไม่อยากทำให้แล้ว เลยไม่อยากจะหนักแน่นอีกต่อไป เขากำหนด เวลาเย็นใจของเขาทนายก็มี สิทธิ ขีดเส้นเวลาให้โอกาสของทนายจริงไหมคะ พวกคุณแค่ให้แจ่วบองอีฉัน ตำหนิคุณก็ว่าเนรคุณแล้วทนายให้คุณมากเท่าไหร่โดนด่าโดนเสียดสีจากทุกฝ่ายไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายที่อวยคุณ หมดไปกับคดีของพวกคุณตั้งเท่าไหร่เสียเวลาทุ่มเทให้เพียงใดคุณยังจะว่าทนายไม่หนักแน่น แบบนี้ ไม่เรียกว่าเนรคุณทนายบ้างหรือคะ ซึ่งแชทดังกล่าวนะครับ เป็นการแชท ไปหาป้าแตนนะครับ ซึ่งทางแอดมิน ได้ไลน์ไปว่าขอบคุณนะคะ ที่อ่านไลน์ คิดเห็นจากคนแก่คนหนึ่งซึ่งป้าแตนตอบมาว่า เข้าใจค่ะแต่ลุงบอกว่าให้เย็นกว่านี้ก่อนเพราะ ลุงเห็นว่าทนายทำเกินเหตุที่ว่าพระอาจารย์ ในไลฟ์สดทนายรัชพลเพราะ ลุงฟังหลายรอบแล้วรู้สึกว่าทนายทำไม่ถูกต้อง แต่ลุงเชื่อมั่นในฝีมือทนายเหมือนเดิม ติดที่ว่า วันนั้นทนายพูดเกินไปลุงเลยรอให้ตัวเองใจเย็นก่อน ลุงยังรักและเคารพในตัวทนายตั้มค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับจุดบอด ของการสู้คดีหลักของจำเลยสองผัวเมียไม่ได้อยู่ที่ขาดประจักษ์พยาน ยืนยันที่อยู่ขณะเกิดเหตุ แต่อยู่ที่ตัวจำเลยทั้งสองนั่นแหละ ที่คนหนึ่ง ให้การมั่วไม่เคยเหมือนกันและยังขี้โมโห ไม่เก็บคำเก็บอารมณ์ พร่ามไปแล้วพลาด ขึ้นมาน่ะแก้ไขยาก กับอีกคนเป็นโรค หลัวผง สเตจสุดท้าย จึงทำให้พยานสำคัญที่สุดสองปากเล็กๆที่จะบอกได้ว่าพ่อแม่อยู่ไหนตอนสายๆวันที่ 11 หลังจากกลับจากวัด GPS และพ่อออกจากบ้านไปรับพระตอนกี่โมงกันแน่ ปัญหาเกิดเพราะ พ่อ พร่อยปากว่าออกไปตอน 9:45 ทำให้ถูกมองว่า มีเวลาหายไป หายไปไหน แอบไปอุ้มเด็กหรือเปล่า พยานสองปากนี้เล่นเกมอยู่ในบ้าน จากคำให้การที่ว่าสดิ้งไปหาป้า ป้าเอาโทรศัพท์จากลูกชายที่กำลังเล่นเกม มาโทรหาแม่น้องชมพู่ว่าเด็กหายตัวไป ดังนั้นเด็กชายสองคนจะเป็นพยานสำคัญ ที่พอระบุได้ว่าพ่อแม่ถึงบ้านประมาณกี่โมง ออกไปอีกทีนั้นกี่โมง แต่ทีนี้มาที่ปัญหาว่าพยานสองปากนี้ศาลจะเชื่อมากน้อยเพียงใดเพราะหนึ่งเป็นลูกของจำเลย ลูกย่อมมีแนวโน้มที่จะกตัญญูต่อบุพการี ไม่อยากให้ร้ายวงเล็บ แต่มีลูกบางคนมันชอบให้คนอื่นด่าแม่มันนะ มันสะใจเพราะคิดว่าแม่ไม่รัก 2. เป็นลูกที่เคยมีประวัติโดนพ่อทุบตี และพ่อเคยตีต่อหน้ายูทูบเบอร์มาแล้ว เพราะให้ปากคำไม่โดนใจพ่อ สองอย่างนี้อาจจะทำให้ถูกมองว่าพยานมีแนวโน้มจะกลัวและให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลยที่เป็นบุพการีของตนมากกว่า นี่แหละค่ะ ปัญหาหลักของจำเลยที่หนึ่งมีท่าทางข่มขู่พยานไกลๆที่พาลูกมาพบทนายก็น่าจะเจาะจงถึงคำให้การตรงนี้จุดนี้ สายวันที่ 11 หลังจับ GPS และอีกจุดที่สำคัญคือ กลางคืนพ่อแม่แอบขึ้นเขาหรือไม่ อันนี้รับประกันได้ว่า ซีนพาผัวหนีกลางดึก ทิ้งลูกไว้ลำพัง จะต้องถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบ ว่าจำเลยสองทั้งสองนั้น ไม่เกริ่งไม่กริ่งเกรงที่จะทิ้งลูกให้นอนหลับอยู่ในบ้าน และแอบขึ้นเขาไปอำพรางศพแน่นอน ดูจากพฤติกรรมในอดีตต่างๆ อีชั้นชี้ไว้ให้ทนายชุดใหม่ เอาไปทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าชุดเก่า เท ไม่ใยดี นี่ช่วยเต็มที่เลยนะ ค่อยสิบอกเจ้าไว้ ฮา ยิ่งบินบ่อย ยิ่งปีกกล้า จิกแรง เจาะลึก กาก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เหตุเกิดที่กกอก ถ้าผบ.ตร.สืบคดีที่กรุงเทพ มันคงจะแปลกพิลึก ท่านถึงลงพื้นที่เอง ส่งมือปราบลงพื้นที่สืบ เหตุเกิดที่กกอกทนายตั้มรับคดี ถึงไปสืบ ถึงที่เกิดเหตุลงพื้นที่หาความจริง เหตุเกิดที่กกอกจำเลยสองผัวเมีย พาพยานโจทก์3ปาก มาให้ทนายใหม่สืบถึงกรุงเทพ แต่อ้างพาครอบครัวไปเที่ยวทะเล ดูลำบากพิลึกนะ ทุกอย่างต้องปกปิดไม่พูดตรงๆไม่พูดความจริงเพราะจริงๆไม่ต้องพูด ไม่ต้องบอกใคร เข้ามากันเงียบๆก็ได้เหมือนตอนที่มาให้ปากคำคดี พาผัวหนีไง แต่นี่เป็นเพราะ ต้องหาเงินทำคอนเทนต์ด้วย คงจะเอาไว้ชดเชยค่าน้ำมัน ไปพัทยาแวะหาลาเต้ที่ศาลแขวงด้วยนะ สมพรเพื่อนรักรออยู่ อยากให้ข้อมูล ไว้ด่าแม่สมพร ให้หนัดปาก อ้อแวะไปถามคดีตัวเองที่สน.ปทุมวัน บ้างก็ดีนะสมพรไปถามสิตำรวจส่งฟ้องอัยการหรือยัง อย่ารอให้ทนายตั้มตามเรื่องให้นะ มันไม่เกี่ยว อะไรกันแล้วนี่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พอได้ทนายใหม่ จุดๆๆปากดีขึ้นทุกวันเลยนะถัดมานะครับบอกว่า นี่แหละค่ะ ผลงานของการไม่รู้ค่าน้ำใจของคนดีที่มาช่วยเหลือ ถัดมานะครับบอกว่าเสียเงินจ้างทนายใหม่เป็นล้านๆยังต้องขนลูกกับพ่อ ไปให้ข้อมูลจนถึงที่ ลงทุนขนาดนี้ ก็อย่าได้ ผิดหวังล่ะไม่งั้นน่ะต้องเสียเงินซื้อเชือกอีกขนาดใหญ่